ถอดรหัสเนชั่นโพลที่แบบ bullet point เลยให้เห็นตรงๆ ชัดๆเนี่ย
เพื่อไทยนำมาอันดับหนึ่งครับตามมาคือก้าวไกลอันดับสองแน่เศรษฐาใช้เวลาไม่นานครับก้าวมาติดๆใช้เวลาเพียงแค่
ก้าวไกลอันดับสอง
7-8 วันเท่านั้น ต่อมาแคนดิเดตนายกในภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยพลเอกประยุทธ์บี้ขึ้นมาติดอันดับ
นี่
3 ครับ มาดูคะแนนในประชาธิปัตย์ครับปาร์ตี้ลิสต์และแบ่งเขตในกทมเป็นรองเพื่อไทยกับก้าวไกลครับ ประชาธิปัตย์ฟื้นตัว
ในกทม
ในกทมกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจทั้งในระดับประเทศและกทมอีกราว 23% 1 ใน 4 ของจำนวนทั้งหมดนะผลของกทมในสสเขตจะเป็นเช่นนี้ครับ
เพื่อไทย ได้ลุ้น
เท่าไหร่
17 เขต
<laughs> นี่ตัวเลขตอนนี้นะ
<laughs> ที่ได้แบบ 40% ขึ้นนะ
ใช่
ก้าวไกลได้ลุ้น 8 เขต
นี่8 เขตครับ และที่เหลืออีก8 เขตครับ
ได้ลุ้นทุกพรรค
ได้ลุ้นทุกพรรคเลยครับมาดู
ครับ
ว่าผลการเลือกตั้งบัญชีรายชื่อในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขาเลือกที่ไหนแดงเถือกไปเลยอยู่ที่ภาคอีสาน
คือ
เห็นไหมล่ะ
เห็นแผนที่นี้จะบอกได้เลยว่า ตรงไหนบ้างเป็นพื้นที่ของใคร คะแนนนิยมนะเพราะอันนี้เราเป็นสำรวจคะแนนนิยม
ดู อ่ะ
ทางเหนือตอนบนเป็นของใครครับ
เพื่อไทย
56.71% นะครับ ภาคเหนือตอนล่าง
ยังไม่ตัดสินใจอยู่ 48%
มันบอกอะไรครับภาคเหนือตอนล่างยังไม่มีใครเป็นเจ้าของแต่ภาคเหนือตอนบนเพื่อไทยยึดไปเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนใครครับ
เพื่อไทยปาไป 51% ครับ
เพื่อไทย จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างล่ะก็เพื่อไทยไปแล้วนะครับ
เพื่อไทยอีก
ภาคตะวันออก
เพื่อไทยไป39ยังไม่แน่ใจตกประมาณ 32-33%
ตรงนี้สูสีมากนะครับเพราะมีความ error อยู่ประมาณ 5% เพราะฉะนั้นภาคตะวันออกเอาเป็นว่าไม่สรุปแล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ก่อนเฉพาะเพื่อไทยเนี่ยครองส่วนแบ่งยึดไปแล้วหรือว่าเรียกว่า landslide ไปแล้วเนี่ย3 เขตก็คือ3ภาคภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนอีสานตอนล่างแค่นี้
สามภาค ภาคตะวันตกและภาคกลางยังไม่ตัดสินใจครึ่งหนึ่ง
โอ้โห ยังไม่มีเจ้าของเหรอโหน่าสนใจนะ
ยังไม่ตัดสินใจ
วันบอกทุกพรรคการเมืองนะครับพื้นที่นี้ยังไม่มีเจ้าของนะฮะ
ครับ
โอ้
มาดูภาคใต้
ภาคใต้11
11 จังหวัดครับปรากฏว่าอย่างนี้ยังไม่แน่ใจอยู่20
โอ้นี่
กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก้าวไกลถีบตัวมาเท่าไหร่พี่วี
นี่น่าสนใจนะก้าวไกลนะมาเป็นอันดับ2รองจากไม่แน่ใจแต่เปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันมาก
ครับ
19.52% ใน11 จังหวัดตอนบนนะ
ครับ
ไม่คิด3จังหวัดภาคใต้
พรรคลุงตู่และรวมไทยสร้างชาติลุงตู่อยู่ไหนเนี่ย
ก็หายใจลดต้นคอมากับก้าวไกล 16.46% และก็ไทย 15.8% เอาเป็นว่า 3พรรคนี้และไม่แน่ใจอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะถ้าคำนวณ error นะค่าเบี่ยงเบน 5% เนี่ยถือว่ากลุ่มเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าอันนี้คือถามเรื่องของบัญชีรายชื่อกระแสพรรคความนิยมพรรคไม่ได้ถามเขต
ครับ เอาแล้วไม่มีประชาธิปัตย์เหรอ
ประชาธิปัตย์เขาจะได้เรื่องเขตเพราะความเป็นปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย
ความเป็นเขตไปทางประชาธิปัตย์แต่ตอนนี้ถามปาร์ตี้ลิสต์มาดู3จังหวัดภาคใต้ครับ
3 จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าสนใจมากครับ
ไม่แน่ใจ
ว่า ถึงตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของฮะ 36.59%
นี่คือถามถึงบัญชีรายชื่อในแต่ละส่วนแต่ละภูมิภาค
ครับ แล้วมันบอกอะไรพอเห็นเมื่อกี้ลายภาคแล้วเนี่ยบัญชีรายชื่อมันบอกอะไรเนี่ยวันนี้ที่อาจารย์
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชษฐาทรัพย์เย็นซึ่งเป็นผอ.เนชั่นโพล
ครับ
และผู้ช่วย อธิการบดีมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชครับ
ครับ
บอกว่าสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรนะเว้ย กระแสอุ้งอิง
ไปฟังไหม
ลองไปฟังดูครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจสุดคือว่าโซนภาคกลางและภาคตะวันตกนะครับ แม้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะแรงก็ตามนะครับแต่ปรากฏว่าคนที่ยังไม่ตัดสินใจที่เป็นคะแนนสีเทาๆอ่ะอันเนี้ยมากกว่า 50% หรืออาจจะพูดเป็นภาษาติดตลกว่าในภาคกลางกับภาคตะวันตกเนี่ยการแลนสไลด์มันไปตกอยู่กับคนที่ยังไม่ตัดสินใจในรอบนี้นะครับส่วนภาคอื่นก็เป็นไปตามที่อาจารย์ทวีชัยพูดถึง
เห็นไหมล่ะพี่วีเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกว่าจะแลนสไลด์จะแลนสไลด์เนี่ยโพลนี้บอกเราได้เรื่องเดียวคนส่วนใหญ่ในเขตภาคกลางยานใต้เนี่ย
ชัดเจน ครับ
ยังไม่ตัดสินใจเกินครึ่ง
เอาเป็นว่าสำรวจณเวลานี้ถึงวันที่ 12 เมษายน
ครับ
7 ถึงวันที่ 12 เมษายนนั้น เพื่อไทยดูแผนที่เมื่อกี้แล้วเพื่อไทยยังไม่แลนสไลด์
ครับ โอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทุกพรรคมีเวลาเหลืออีก26วันครับ
ครับ
ที่จะต้องใช้ยุทธการและกลยุทธ์ในการหาเสียงประเภท ช้อยเก็บฉากถ้าไม่เลือกซ้ายก็ต้องไปเลือกขวาครับ
ครับ
นี่โพลเราเนี่ยเนชั่นบ่งชี้ในหลายๆเรื่องประเด็นแรก
ประเด็นแรกเลย
สถิติบ่งชี้ว่าพรรคการเมืองฝั่งอนุรักษ์นิยมเราไม่เอาเสื้อไปใส่ให้เขานะ แต่กำลังบอกว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยตัดคะแนนกันเองมากกว่าฝั่งที่เสรีก้าวหน้าหรือประชาธิปไตยก้าวหน้า
เอาง่ายๆเลยนะฝั่งเสรีนิยมคือขั้วฝ่ายค้านปัจจุบันเขาตัดกัน2พรรคก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยขณะที่ฝั่งอนุรักษ์นิยมเดิมที่เป็นขั้วรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยกี่พรรคไล่มา
ในปัจจุบัน
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้าชาติไทยพัฒนา
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัดกันเองครับนี่ข้อหนึ่ง
ข้อนี้ ข้อ 2พี่โอข้อ2
ข้อสองฐานคะแนนฝั่งเสรีนิยมในปัจจุบันประชาธิปไตยก้าวหน้าเนี่ยหลายคนน่ะไม่กล้าเลือกก้าวไกลครับ
ครับ
ไม่กล้าเลือกก้าวไกลเพราะกลัวว่าเพื่อไทยน่ะไม่แลนสไลด์แล้วจะแพ้
มี
กลุ่มสองพี่น้องสองปอครับ
อารมณ์คล้ายๆตอนคนกทมเมืองหลวงเลือกคุณชัชชาติ โจทย์นี้แหละโจทย์นี้ ก้าวไกลเขากำลังแก้เกมอยู่
ใช่
เพราะเขาอ่านไต่กันแล้วตอนนี้ยิ่งใกล้ๆวันเลือกตั้งเนี่ย
รอดู
เลือกไอ้ขาดเนี่ยจะแรงขึ้นเรื่อยๆข้อ 3ข้อสังเกตที่น่าสนใจคือคนที่ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกเพื่อไทยหรือก้าวไกลเพื่อไทยหรือก้าวไกลนะครับจะตอบเสียงดังฟังชัดเลยตอนสำรวจอะ
การพลิกเกมข้อที่ 3 <laughs>
คือบอกเลยจะเลือกนี้จะเลือกนี้แต่คนที่เลือกพรรคฝั่งอนุรักษ์นิยมเพื่อรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยจะตอบแบบไม่เต็มเสียง ไม่เต็มเสียงนะแต่ว่าพวกที่แบบเลือกเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยเต็มเลย
ฝั่งอนุรักษ์นิยมเขาสงวนท่าที <laughs> เขาไม่ใช่คนรุ่นใหม่ไฟแรงประเภทไม่ซ้ายก็ขวาเพราะฉะนั้นเขายังมีเวลาที่ตัดสินใจ ต่อมา
คะแนนจากการสำรวจโพลแบบปาร์ตี้ลิสต์รอบนี้รอบครั้งแรกครั้งที่หนึ่งสามารถนำคำนวณเป็นสสบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคได้เลยแต่อย่าลืมว่ายังมีคนไม่ตัดสินใจอีก 23%
23% นั้นคือเค้กก้อนใหญ่ครับแต่จำนวนประชากรในการ ลงคะแนนเสียงในรอบนี้52ล้านคนเอา 23% ไปคูณเลยครับออกมาได้เลยว่านั่นคือตัวเลขที่น่าสนใจ12ล้านเสียง นะ
ถอดรหัสเนชั่นโพลที่แบบ bullet point เลยให้เห็นตรงๆชัดๆเนี่ย
เพื่อไทยนำมาอันดับหนึ่งครับตามมาคือก้าวไกลอันดับสองแน่แคนดิเดตนายกน่าสนใจอย่างยิ่งเศรษฐาใช้เวลาไม่นานครับก้าวมาติดๆใช้เวลาเพียงแค่
ก้าวไกลอันดับ 2
7-8 วันเท่านั้น
ครับ
น่าสนใจอย่างยิ่ง
จริงใน231หน้าเขามีเชิงลึกอีกว่าฐานเสียงของคุณอุ๊งอิ๊งที่เลือกคุณอุ๊งอิ๊งระดับ การศึกษาระดับตั้งแต่ประถมถึงไม่ระดับมัธยม แต่คุณเศรษฐาคือระดับปริญญาตรีขึ้นไปแสดงว่าอะไรฮะเขาวางสองคนนี่คือได้ฐานเสียงครบ
นี่ ครบทุกมิติ
ทุกมิติ
ต่อมาแคนดิเดตนายกในภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยพลเอกประยุทธ์บี้ขึ้นมาติดอันดับ3ครับ
นี่ นะ
เป็นรองแพทองธารและพิธานะ
อันนี้ก็น่าสนใจในฝั่งคนที่ลุ้นลุงตู่อยู่ยังมีความหวังเพราะเราบอกเมื่อกี้แล้วครับ 23% ยังไม่ตัดสินใจและเขาบอกว่าคนที่ไม่ตัดสินใจส่วนใหญ่อยู่ในฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยครับ ฝั่งนู้นก็ตัดสินใจไปแล้ว
มาดูคะแนนในประชาธิปัตย์ครับปาร์ตี้ลิสต์และแบ่งเขตในกทมเป็นรองเพื่อไทยกับก้าวไกลครับ ประชาธิปัตย์ฟื้นตัว
ในกทม
ในกทม กลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจทั้งในระดับประเทศและกทมอีกราว 23% 1 ใน 4 ของจำนวนทั้งหมดนะ
ชัดเจนตรงนี้1 ใน 4 ของจำนวนทั้งหมดเวลาที่เหลือ26วันต้องทำงานหนักครับลงพื้นที่แล้วก็แคมเปญการเลือกตั้งโค้งสุดท้ายว่าเอายังไง
เอาลึกไปนั้นอีกกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจ ปรากฏว่ากลุ่มนั้นนะคุณรู้ไหมว่าใครถ้าไม่เลือกประชาธิปัตย์ก็รวมไทยสร้างชาติไอ้นี่ในข้อมูลฐานจากโพลชี้วัดออกมา มาดูถามแคนดิเดตในพื้นที่กทมคราวนี้กทมเขาบอกว่าคนต่างจังหวัดเนี่ยเลือกนายก คนกทมเนี่ยล้มนายก
นี่เลยดูตามสีก็เลือกคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสีแดงเนี่ยหลายเขตนะ
ใช่
พิธาเนี่ยก็สีนี้ออกส้มๆก็
คือทั้งหมดอะปาไปที่แพทองธารเนี่ยประมาณ20อะครับ
ไปดูต่อไป
พิธาเนี่ยตกประมาณเนี่ยที่สีส้มสีส้มๆเนี่ยนะครับตกประมาณ9 ถึง 10ครับ ที่เหลือแพทองธารกับพิธา
ครับ
และยังไม่ได้ตัดสินใจครับ ยังไม่ตัดสินใจตกประมาณ 8-9 เขต
ครับ
นี่คือแคนดิเดตในกทมคราวนี้พ้นจากแคนดิเดตนะพี่วีเราไปดูปาร์ตี้ลิสต์
ในกทม
ในกทม
นี่สีแดงคือพรรคเพื่อไทย สีแดงพรรคไทยพรรคก้าวไกลคือสีนี้นี่
ลองดูนะ สีส้ม
สีนี้
นี่พรรคก้าวไกล
แล้วก็บางเขตที่เป็นพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทยสูสีก็จะมีสองสีปนๆอยู่ยกตัวอย่างเนี่ย
ยังไม่แน่ใจ
เขต 31เนี่ยลุ้นกัน
31 33 32 29เขต4เขต22เขต14เขต10 เขต
อันนี้จางๆไงยัง
20 เขต17เนี่ยไป
จาง
ก้าวไกล
ครับ
บี้กันไอ้ส่วนเทาๆขาวๆยังไม่ตัดสินใจตกประมาณ9 ถึง 10 เขตครับ
ถูกต้องครับ
9 ถึง 10 เขตคือแบ่งกันคราวนี้เรามาดูแบบแบ่งเขตและเราเห็นภาพเลยถ้าเป็นแบบนี้
นี่ไง นี่แบบเลือกสสแบบถามเรื่องแบ่งเขตเลย
นี่เขตนี้มันสะท้อนถึงพรรคครับถ้าเราเอาคนเข้าไปสอดปั้งเอาผู้สมัครเข้าไปถอดรูทเราจะเห็นภาพทันทีเลยพี่วีว่า คนเมืองกรุงได้ตัดสินใจ เลือกเพื่อไทยไปแล้วครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งคือเลือกก้าวไกลไปแล้วครับเหลืออีกส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่ยังรอรุ้นว่าจะเลือกใครและถ้าถอดสมการออกมาจากจำนวนคนที่ ให้ข้อมูลออกมาผลของกทมในสสเขตจะเป็นเช่นนี้ครับ
แบ่งเขตแต่ละเขตที่เราไปสำรวจและก็ให้คะแนนของพรรคเนี่ยเกิน 40% นะ
ครับ
เพื่อไทยได้ลุ้น
เท่าไหร่
17 เขต
<laughs> นี่ตัวเลขตอนนี้นะ
<laughs> ที่ได้แบบ 40% ขึ้นนะ
ใช่
ก้าวไกลได้ลุ้น 8 เขต
นี่8 เขตครับ และที่เหลืออีก8 เขตครับ
ได้ลุ้นทุกพรรค
ได้ลุ้นทุกพรรคเลยครับ
อาจจะมาอยู่ก้าวไกลทั้งหมดหรือว่าไปอยู่พรรคอื่นประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐแล้วแต่ก็ลุ้นใน8 เขตหรือว่าใน17 เขตหลังๆโค้งสุดท้ายอาจจะลดลงหรือไม่ไม่รู้แต่ณเวลานี้ที่เกิน 40% เนี่ยเพื่อไทยได้ลุ้น17ก้าวไกลได้ลุ้น8
ผมไปดูข้อมูลข้างในไส้ข้างในที่ลุ้น8 เขตทุกพรรคนั้น
ครับ
ส่วนใหญ่ ถ้าเลือกเพื่อไทยมันจะแดงแดงไปเลยแต่กลุ่มนั้นคือกลุ่มที่ปล่อยให้ รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ไทยสร้างไทยไล่บี้กันใน8 เขตนั่นแหละครับนี่คือการถอดรหัสจากเนชั่นโพลที่สำรวจประชาชนในกลุ่มตัวอย่างมากที่สุดครับ
ครับ